หนึ่ง ให้ปลดพระดาดร.อนันต์ปรีชาวุฒิ ผู้อำนวยการโรงเรียนทันที ข้อสอง ส่งภราดาที่เคยดำรงตำแหน่งอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญมารักษาการแทน ข้อสามให้เปิดการเรียนการสอนตามปกติในวันจันทร์ที่ 28 มกราคม 2500 ข้อสุดท้ายข้อ 4 ให้สอบสวนในเรื่องที่ภราดาดร.อนันต์ปรีชาวุฒิสั่งปิดโรงเรียนโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร
นะครับก็ด้วยเหตุนี้เป็นหลักนะครับเราต้องการมาเรียกร้องว่าวันจันทร์ต้องเปิดทำการสอนถ้าไม่เปิดพวกเราจะสอนเอง นะครับ บอกต่อกันได้เลยผู้ปกครองครูบอกกันเลยวันจันทร์เราจะเปิดทำการสอนตามปกติ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอเคเราคิดยังไงกับการแบบว่าชุมนุมแบบว่าเรียกร้องตรงนี้บ้าง
ก็ถือว่ามันถ้าโดยส่วนตัวนะครับ เพราะว่าผมมองเห็นแบบ เห็นแบบเห็นใจคุณครูอะครับ เพราะแบบ9 ปีอย่างเงี้ยครับคือเงินเดือนอย่างเงี้ยก็แบบก็ถูกโกงมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบผมว่าแบบต้องมีสักวันหนึ่งอะครับ ที่แบบต้องมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็แอบแบบ fail นิดนึงเพราะว่าวันนี้แบบรุ่นผมม.6 อะครับเป็นวันจบเป็นวันเรียนวันสุดท้ายอะครับแบบมีงานปัจฉิมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ fail นิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าก็เพื่อคุณครูครับ
อืม อ๋อแล้วรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเอ้ยมันเราได้ยินว่าม.6 รุ่นนี้แบบว่ามีซวยมาสองรอบแล้วแบบรอบที่อะไรจัดตุลมิตรป่ะที่แบบว่าไม่โดนจัดแล้วก็ตรงนี้ก็มาโดนในตรงนี้อีกนี่เป็นไงบ้าง
ก็รอบ
<laughs> รุ่นละ
นี้ก็ไม่ค่อยก็ไม่ได้เสียใจมากครับเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็แบบก็เสียใจคุณครูเหมือนกัน อ๋อ ก็แบบว่า ก็คือครูเขาก็แบบประชุมกันมาหลายครั้งแล้วแล้วแบบครั้งนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยต้องออกมาชุมนุมกันครับ
แล้วเคยแบบว่าเหมือนกับว่าที่เขาบอกว่าอะไรนะเฮ้ยเด็กรุ่นปัจจุบันนี้แบบว่าผลการเรียนเนี่ยแย่ลงอะไรประมาณนี้ <laughs> เออเรารู้สึกไงบ้างยังไงบ้าง
มันอยู่ที่ตัวเองมากกว่าครับ อย่างแบบเรื่องวันนี้ก็แบบเข้าหมอก็โอเคก็ดีอย่างผมแบบก็เรียนปานกลางเลยครับ มันอยู่ที่ตัวเองครับ ไม่อยู่ที่แบบใครหรอกครับ
อ๋อไปอยู่ที่ระบบการศึกษาก็คิดว่าคุณครูก็น่าจะสอนได้ดี
คุณครูเขาทำดีอยู่แล้วครับอยู่
ครูก็สอนดีเหมือนเดิมครับ
ครับอยู่ที่นักเรียนแหละครับนักเรียนตั้งใจเกรดก็ดีนักเรียนไม่ตั้งใจทำไงให้เกรดก็ไม่ดีครับสอนให้โรงเรียนดีแค่ไหนก็เกรดไม่ดีอยู่แล้วครับ
อ๋อเรื่องการส่งเสริมเนี่ยที่แบบว่าบางกิจกรรมเขาไม่ค่อยส่งเสริมอะไรอย่างนี้ที่แบบมีการเปลี่ยนไป
ก็น่าจะแบบน่าจะเรื่องแบบ สถานที่ไม่สะดวกมากกว่าป่ะครับ ก็ถ้าสมมติเรื่องแบบดนตรีกีฬานะครับโรงเรียนก็ส่งเสริมอยู่แล้วแบบบาสแบบตรงนั้นก็เป็นห้องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงโรงเรียนก็
อ๋อแล้วมีแบบว่าที่บอกว่าเหมือนงบให้น้อยลงอะไรงบเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมจัดอะไรต่างๆ นี้ได้พอจะรู้เรื่องหรือว่าคิดไงบ้าง
เป็นเรื่องจริงนะครับงบกิจกรรมบางอย่างก็ตัดน้อยลง อย่างกิจกรรมชมรมก็ ต่อหัวที่แบบได้เงินมาจากกิจกรรมก็น้อยลง แบบไปค่ายนักศึกษาก็ได้งบต่อหัวน้อยลง
อ๋อจริงแต่ว่าถ้าเรารู้สึกไงเราอยากให้มันดีขึ้นนะหรือว่าแบบอยากได้งบมากขึ้นหรือว่าแบบ
ก็อยากได้แบบกิจกรรมที่มันดีกว่านี้ครับ
เออ มีอะไรที่เราเห็นว่าเฮ้ย มีการคุยกันไหมว่าแบบเฮ้ยอาจารย์แบบว่าซื้อของหรือว่าทำบริหารงานอย่างนี้
จริงๆไม่เกี่ยวกับคุณครูหรอกครับเกี่ยวกับ
เพราะเกี่ยวกับผู้บริหารนะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณครูจะทำอะไรก็คือจะเป็นแค่มาทำตามแค่คำสั่งเท่านั้น
เออ
ส่วนใหญ่จะไม่ปฏิบัตินอกเหนือคำสั่ง
อ๋อ แล้วมีอะไรที่แบบว่ากับ
เยอะ
การบริหารอะไรเยอะบ้างยกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างหน่อย
ก็เริ่มแรกเลยก็
เช่นอะไร
เปลี่ยนยูนิฟอร์ม
เอาแบบยูนิฟอร์ม
นักเรียน
อ่าครับ คืออย่างอ่านลองดูนะครับคือหัวอย่างเงี้ยครับคือหัวสมัยก่อนครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยครับ
เป็นแบบนี้ครับ
อืมอ๋อ
ซึ่งหัวอันนี้แพงกว่าเยอะเลยครับ
เท่าไหร่
100 กว่าบาท
อ๋อ100 กว่าบาท
คือแค่หัวนะครับไม่รวมสาย
อ๋อนี่ได้นี่เท่าไหร่อันนี้
อันนี้100เดียวเองครับรวมสาย
100เดียวอ๋อรวมสายด้วยอ๋อแต่นี่แค่หัวอย่างเดียว200
อะไรอย่างเงี้ยครับ แพงนะครับ
ความคงทนก็ไม่เท่ากัน
อันนี้ผมใช้มาแบบ6 ปีอย่างเงี้ยอันนี้แค่แบบ
ใช้แป๊บเดียวก็สี่รอบ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบแพง
อืมอ๋อก็คือสีลอกคือแบบว่าเก่าง่ายกว่าด้วย
เจ๊งง่ายกว่าครับ
อืมแล้วมีอะไรไหมที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงแล้วแบบเฮ้ยเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
คือ
กับตัวการเรียน
ปาร์ตี้พระรามสอง เพราะ ครับแบบย้าย English โปรแกรมไปที่นู่นทั้งหมดเลย
อ๋ออ๋อแล้วแต่เฉพาะ English โปรแกรมนะ
ครับแล้วก็คุณครูแบบที่ดีๆอะครับพอ
อืม
แล้วครูหลายคนก็ถูกย้ายไปที่นู่นด้วย
เหมือนแบบ ถูกย้ายที่นั่นนะครับเหมือนครูดีๆครูดีๆนะครับก็ถูกย้ายไปอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบ
อ๋อคุย
จะทิ้งที่นี่หรือยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม อ๋อมีการแบบว่าแล้วมีอื่นไหมแบบว่าอย่างพวกแบบพวกกิจกรรมหรือว่ากีฬาที่เขาแบบอาจจะส่งเสริมน้อยลงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบห้องเรียนที่แบบเฮ้ยสร้างมาแต่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย
ก็ส่วนมากถ้าพวกนั้นก็ไม่นะครับเพราะว่าแบบทางแบบตารางของวิชาเรียนนะครับก็จะมีจัดให้เข้าห้องสมุดเอาลงมาเล่นข้างล่างใช้สถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ไม่ถึงกับตัดออกไปเยอะครับ
อ๋อ อ๋อสำหรับ
ก็ถือว่าก็มีครับ
หลักการเรียนก็ดำเนินได้ อ๋อมีข้อดีไหมสำหรับอธิการคนนี้ที่แบบว่ามาที่เราเห็นที่แบบรู้สึก
คือต้องยอมรับว่าเขาเก่งนะครับแต่เหมือนแบบเขาเก่งในด้านที่แบบ ที่ไม่ดีมั้งครับ
<laughs> อะไร
จริงๆครับเก่งที่ด้านไม่ดี
เขาค่อนข้างแบบถือทิฐิตัวเองสูงแล้วแบบยึดเหตุผลตัวเองเป็นหลัก
อืม
ใช่ครับ
คือแบบไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่เขาจะถือว่าความเห็นของเขาถูกต้องที่สุด ในที่ประชุมอะไรพวกเนี้ย
อืมอ๋อในที่ประชุมแล้วเราเคยเห็นไหมเคยแบบว่า
ก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่แบบผลที่ออกมาที่แบบที่นักเรียนกันก็รู้อยู่ว่า
เอาผลที่ออก
เหมือนแบบว่า แบบครูก็ไม่ค่อยเต็มใจทำเท่าไหร่แต่มันเป็นคำสั่งที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของครู
อ๋ออะไรอะไรที่ครูไม่ค่อยเต็มใจที่แบบว่าต้องทำ
เช่นแบบ กิจกรรมแบบบางกิจกรรมอย่างเงี้ยครับแบบใช้งานครูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างกิจกรรมอะไรที่
ก็แล้วแต่
โอเพนป่ะ
celebrate แบบแล้วแต่จะฉลอง
อ๋ออ๋อการเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย
แบบเหมือนแบบบางงานก็แบบก็เกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับแบบสำหรับจริงๆคุณครูไม่ต้องมานั่งลงไม้ลงมือก็ได้ครับอะไร
งานอะไรเราพอนึกพอบอกได้ไหม
มันหลายๆงานมากกว่าครับ
อ๋องานโดยรวมที่แบบเป็นงานที่เขาจัดขึ้นมาเองอะไรเงี้ย
ก็แบบ ถ้าส่วนใหญ่ ครับ
อืม
เห็นด้วยนะพี่เพราะว่ามัน ผมฟังจากคนอื่นมาก็ เขาทำผมว่าผู้อำนวยการ มันเหมือนเห็นแก่ตัวไปหน่อยอะพี่เพราะว่าเหมือนแบบ
อืมมี
ครูทุกคนมันได้ ครูรัฐบาลมันได้อย่างมากมันต้องได้15,000แต่ครูอาสามันเหมือนโดนโกงอะพี่
อืมนี่เราคิดยังไงกับคำว่าแบบว่าอะไรนะครูคือผู้เสียสละอะไรอย่างงี้บ้าง
ก็ผมว่าก็จริงนะพี่เพราะว่าครูทุกคนก็เหมือนเป็นแม่พิมพ์แห่งชาตินะก็เหมือนสร้างทุกคนมาทุกคนได้ดีวันนี้ศิษย์เก่าทุกรุ่นพี่กลับมาก็เพราะว่าครู
แบบว่า
ครับผม
รายการเนี่ยเขามีแบบว่ามีนโยบายอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบรู้สึกแบบเอ้ยเรียนไม่ค่อยดีขึ้นหรือว่าแบบอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกไม่เห็นด้วยไหม
ก็โครงการพระรามสองอะพี่คือเขาที่ผมได้ยินมาก็คือเขา
อ๋อ
เหมือนเอาเงินจากที่เนี่ยครับไปลงทุนที่พระรามสองอะ
จะหายไปสร้างที่นั่นนะ
แล้วทีนี้ก็ คนที่นี่ก็คือ เขาบอกว่าเขาให้ที่นี่ไปที่นู่นปีละสองครั้งแต่คือเอาเงินจากที่นี่ไปอะครับแต่คือเขาไม่เหมือนทำที่นู่นแต่ไม่ได้สนใจที่นี่
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ก็คือมัน
เฮ้ยเราไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมว่ะอะไรอย่างงี้
ใช่คือมันไม่ทำกิจกรรมอะไรครับคือแล้วก็เชียร์แปลอักษรนะพี่
เพื่อ
คือการที่ไปแต่พวกจตุรมิตรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ค่อยสนับสนุนเลย
อืม
คือเราต้องหาทุนเอง
ยังไงคะคุณเองยังไงบ้างคือแบบว่าปกติเนี่ยปีก่อนปีก่อนๆหรือว่าเที่ยวที่รุ่นพี่เขาบอกมาเนี่ยก็คือแบบเขาจะมีการสนับสนุนมากกว่านี้อะ
ครับผม
อืมมันลดการสนับสนุนมันลดลงมาเรื่อยๆอะหรือว่าแบบ
ใช่
ยังไงบ้างอ๋อ
ก็ มันก็ไม่เชิงลดอะพี่แต่คือมันก็ไม่พัฒนาขึ้น มันย่ำอยู่กับที่มันก็ไม่โรงเรียนมันก็ไม่ดีขึ้น
อ๋อไอ้เอ้ยรุ่นปัจจุบันนี้ผลการเรียนแย่ลงเนี่ยเราเห็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผมอะไรเงี้ยลงคือ แต่ผลการเรียนแย่ลงผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับครูหรืออะไรพวกนี้ครับมันเกี่ยวกับตัวนักเรียนมากกว่าครับ คือเหมือนแบบ คนผมคือเขาปัจจุบันคือเขารับนักเรียนมาใหม่ คือ เขารับนักเรียนผมว่าเขาไม่ได้วัดจากประสิทธิภาพเขาวัดที่ด้วยเงินนะครับตอนนี้ปัจจุบันอัสสัมมันเหมือนแบบ ต่ำลงครับใช่ครับ
แต่ <laughs> บอกไม่ได้ยอมรับ
ไม่คือตอนนี้ตอนที่ผมเข้าอ่ะเมื่อ 9 ปีแล้วกับตอนนี้มันต่างกันแล้วนะ
ตอนนี้ เออ
ตอนที่ผมเข้าผม150,000ครับแต่คือตอนนี้เขาคือ อย่างต่ำต้อง300,000แล้วก็
อืม
มันต้องให้เขากู้ก่อน ให้เขากู้ก่อนก็คือเมื่อเราออกนอกเรียนเขาถึงจะให้คืน
อ๋อแล้วได้ยินเรื่องเกสต์เฮาส์นี่ป่ะที่แบบว่าเขาบอกว่ามีผู้ในการสร้างเกสต์เฮาส์ข้างบน
ใช่
<laughs> ได้ยินนะ แต่ไม่รู้ว่าจริงเปล่า
ก็จริงครับ
<laughs> คิดว่าจริงอะ เคยขึ้นไหมเคยแอบขึ้นไปปะอ๋อไม่เคยเขาห้ามแบบเขาห้ามยังไง
เขาห้ามคือมันอยู่ชั้น 12พี่
เขาล็อกกันหรือว่า อืม
เขาไม่ให้ขึ้น ลิฟต์มันถึงชั้น10
อ๋อลิฟต์ลิงชั้น10ด้วยแล้วบันไดขึ้นไปไม่ได้
บันไดขึ้นไม่ได้แต่มันมีประตูล็อก
เป็นประตูล็อกอ๋อเคยมีแบบคนเข้าไปไหมหรือว่าพังเข้าไปอะไรอย่างงี้
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยนะยังไม่เคยอ๋อโอเคแต่ว่าได้ยินล่ำลือกันมา
เอา
โอเคโอเคแต่ว่ามา
ครับ
ครับ